สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหมอรำค่ะ ในตอนนี้นะคะ ดิฉันไม่อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านพลาดโดยเด็ดขาด เพราะเรามีเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า อัตราการเจ็บป่วยมีสถิติเกิดขึ้นเรื่อยๆ เป็นประจำทุกๆปี ซึ่งหนึ่งสาเหตุหลักนะคะ มาจากพฤติกรรมจากตัวของพวกเราเองค่ะ และในวันนี้เรามีเนื้อหาที่จะมามอบให้กับคุณผู้ชมทุกท่าน รวมถึงวิธีการป้องกันทำอย่างไรที่เราจะมีสุขภาพดี เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยทางด้านกระดูกและกล้ามเนื้อมาอย่างยาวนานค่ะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติมามอบองค์ความรู้เกี่ยวกับโรคออฟฟิศซินโดรมและขอต้อนรับกภ.จักรพันธ์จันทร์สูงเนิน หรือคุณหมอโชคของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอคะ ในขณะนี้นะคะ เริ่มมีภัยเงียบใกล้ตัวเกี่ยวกับการทำงานหน้าคอมมากจนเกินไป และการใช้ร่างกายที่ผิดสรีระ อยากจะให้คุณหมอช่วยอธิบายหรือให้คำนิยามเกี่ยวกับโรคนี้เพิ่มเติม รวมถึงการแนวทางในการรักษาด้วยค่ะคุณหมอ
ครับก็อย่างที่บอกมาเลยนะครับก็คือเราจะเรียกว่าโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับก็คือกลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังนะครับแล้วหรือความผิดปกติของร่างกายที่เกิดจากการทำงานต่อเนื่องซ้ำๆเป็นเวลานานๆนะครับหรือว่าการใช้ท่าทางที่ผิดปกติหรือไม่เหมาะสมในการทำงานก็โดยส่วนใหญ่ที่เราจะพบเลยก็คือกลุ่มคนวัยทำงานนะครับที่ทำงานต่อเนื่องโดยใช้คอมพิวเตอร์และมือถืออยู่เป็นประจำอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของออฟฟิศซินโดรมที่เราจะพบได้เลยนะครับโดยเราจะแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือกลุ่มอาการของกล้ามเนื้อนะครับนั่นก็คือการปวดคอบ่าไหล่สะบักแล้วก็หลังนะอันนี้ก็น่าจะเคยเป็นกันอยู่แล้ว
และยังเป็นอยู่ค่ะ
ใช่ อ่าใช่ครับ อาการปวดของกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะอาจจะบอกไม่ได้ว่าปวดบริเวณไหนอะไรนะครับเราจะปวดเป็นบริเวณกว้างๆอย่างนี้นะครับ บางคนก็จะเริ่มปวดตั้งแต่น้อยๆแล้วก็เริ่มแบบปวดมากขึ้นเริ่มรบกวนชีวิตประจำวันมากขึ้นหรือบางคนนี่ทรมานมากๆเลยอันนี้ก็เป็นกลุ่มของกล้ามเนื้ออย่างที่สองนะครับก็คือกลุ่มของระบบประสาทที่ถูกกดทับหรือว่าถูกรบกวนนะครับอย่างเช่นอะไรก็คือชาร้าวลงแขนชาบริเวณมืออย่างนี้นะครับหรือบางคนจะพบด้วยอาการที่เพิ่มก็คือเรื่องของความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อเพิ่มได้ถ้าเกิดอาการชาหรือว่าอาการถูกรบกวนทางเดินประสาทนั้นเป็นมานานอย่างเงี้ยนะครับก็จะจะมีเรื่องของการอ่อนแรงแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของ กลุ่มของระบบประสาทอัตโนมัติก็คือวิงเวียนศีรษะเรื่องของมึนงงนะครับตาพร่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บางคนก็จะมีเรื่องของมีอาการเหงื่อออกบริเวณที่มีอาการปวดร้าวอันนี้เป็นกลุ่มหลักๆของออฟฟิศซินโดรมที่จะพบได้เลยครับ
แล้วเราจะป้องกันหรือหาวิธีในการรักษาโรคออฟฟิศซินโดรมนี้ยังไงได้บ้างคะคุณหมอ
การป้องกันนี้ไม่ได้ยากเลยครับง่ายๆเลยก็คือสี่หลักเลยนะครับนั่นก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนาะเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเวลาเรานั่งทำงานนานๆบ่าคอเราจะตึงพอตึงปุ๊บเราก็ต้องยืดเหยียดตัวกล้ามเนื้อให้มีความยืดหยุ่นหรือว่าให้ความยาวของกล้ามเนื้อเนี่ยมันยืดยาวออกเราก็นั่งทำงานหรือว่าก็จะเป็นการลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อได้นะครับอย่างที่สองแล้วก็คือการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเวลาเรานั่งทำงานนานๆเราก็ต้องการความยืดหยุ่นแล้วเราก็ต้องมีเรื่องของความแข็งแรง
อืม
เข้าไปพยุงข้อต่อหรือโครงสร้างร่างกายของเรานะครับให้สามารถนั่งทำงานได้นะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับนั่นก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอิริยาบถต่างๆลุกเปลี่ยนท่าทางบ้างอย่างน้อยเลยนะครับทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเราควรจะเปลี่ยนท่าทางนะครับแล้วก็อย่างที่สี่นะครับก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมหรือว่าสถานที่ในการทำงานของเรานะครับเราจะเห็นว่ามีโต๊ะมีคอมเพราะฉะนั้นระดับโต๊ะความสูงเนี่ยนะครับก็ต้องเหมาะสมแล้วก็เรื่องของระดับความสูงของเก้าอี้เช่นเดียวกันเรื่องของอ่า ระดับเนี่ยให้อยู่ใน เก้าสิบ องศานะเวลานั่งดูพนักพิงอ่าเรื่องของที่วางแขนอย่างเงี้ยนะครับให้ตั้งฉาก
อืม
เก้าสิบ องศาอีกอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือเรื่องของอ่าระยะห่างระหว่างหน้าจอให้อยู่ภายในอ่าระยะสายตาของเราอันนี้ก็จะเป็นสี่องค์ประกอบที่จะช่วยเข้ามาบำบัดแล้วก็ป้องกันเรื่องของออฟฟิศซินโดรมได้ครับ
โอ้เรียกได้ว่าสี่วิธีนี้นะคะคุณคุณผู้ชมสามารถเอาไปใช้ได้และทำได้เลยนะขณะนี้
ใช่ครับ
โหดีมากๆเลยค่ะคุณหมอเอาละค่ะเราก็ได้ทราบถึงที่มาของโรคออฟฟิศซินโดรมและเมื่อสักครู่นี้คุณหมอก็ได้ให้วิธีการป้องกันและแนวทางการรักษาสี่วิธีด้วยกันนะคะนั่นก็คือหลักๆเลยก็คือการกายภาพบำบัดค่ะสอดคล้องกับโครงการที่พวกเรากำลังทำอยู่นั่นก็คือนาฏศิลป์บำบัดโรคออฟฟิศซินโดรมจะเห็นได้ว่ามีประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือการกายภาพบำบัดซึ่งคุณผู้ชมได้ทราบข้อมูลนี้แล้วการออกกำลังกายหรือการกายภาพบำบัดจะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ และในวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณคุณหมอโชคเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ ใน อี พี ถัดไปดิฉันจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการรักษาที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวันที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนไม่ว่าจะเป็นประเพณีหรือวัฒนธรรมนั่นก็คือหลักการฟ้อนการรำการเต้นหรือระบำต่างๆแล้วเรามาดูกันค่ะว่ากายภาพบำบัดจะไปอยู่ในศิลปะในแขนงนี้ได้อย่างไรติดตามได้ในรายการหมอรำ แต่ว่าคุณหมอต้องทำพร้อมกันนะคะหมอรำเอาใหม่นะคะเรามาติดตามได้ในรายการหมอ รำ รายการที่ให้คุณค่าและเนื้อหาดีๆ เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่าน ติดตามได้ใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ หมอรำอีกรอบค่ะคุณหมอ <laughs>